พระปรางหรือเจดีย์ทรงปรางของสุโขทัยนั้นเกิดจากอิทธิพลของศิลปะลพบุรีที่มีศาสนสถานที่เป็นจุดเด่นคือปราสาท และเมื่อสุโขทัยรับรูปแบบศิลปะลพบุรีก็รับเอารูปแบบปราสาทของศิลปะลพบุรีมาด้วย ดังปรากฏตัวอย่างให้เห็นในปัจจุบันเช่นโบราณสถานวัดพระพายหลวง วัดศรีสวาย ศาลตาผาแดงในเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และวัดเจ้าจันทร์ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเป็นต้น กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย